โอเค โจทย์ข้อต่อไปนะครับ จงหาผลบวกของอนุกรมนี้ อนุกรมนี้คืออะไรครับ 1บวก1ส่วน2 1ส่วน3 1ส่วน4ไปจนถึง1ส่วน n นะครับ สิ่งที่เราจะต้องคิดก็คือ เราจะรับค่า n มาเนาะทีแรกเสร็จแล้วสังเกตดูสิครับว่า n เนี่ยคืออะไรครับ n คือเห็นตัวหารไหมฮะ มันวิ่งตั้งแต่อะไร อันนี้มัน1ใช่ฮะ มันก็คือ1ส่วน1 1ส่วน1 1ส่วน2 1ส่วน3 1ส่วน4ไปจนถึง n ก็คือเราจะให้ n เนี่ยมีค่าตั้งแต่1ไปจนถึงตัว n นะครับ แล้วก็เป็นการวนลูปเพื่อเอามาบวกกันโอเค ผมจะรับ n เข้ามาก่อนนะครับ ให้ n เป็น 10 ดูนะ เสร็จแล้วทำยังไง เราต้องวนลูปตั้งแต่ 1 ถึง n เพราะนั้นเราจะเริ่มนะครับเป็น for ผมให้เป็น i กันละกัน i เป็น 1 นะฮะ ค่าเริ่มต้น i เป็น 1 แล้วก็ถ้า i ยังน้อยกว่าหรือเท่ากับ n อยู่เนี่ย i น้อยกว่าหรือเท่ากับ n แล้วก็ i บวกบวกทีนี้เราจะวนลูปจะได้ค่า i ตั้งแต่ 1 ถึง n หรือ 10 นะครับ ทีนี้เราจะจับมาบวกกันนะใช่ ผมต้องมีตัวแปรผลลัพธ์นะฮะเป็น 0 นะ จากนั้นก็ผมจะให้total เนี่ย total บวกเข้ากับ1หารด้วย n นะฮะไม่ใช่หารด้วย i สิ หารด้วย i ก็ครับ ไหนลองมาดูผลลัพธ์ซิว่ามันถูกหรือเปล่า ลองพิมพ์ total มาดูนะครับ 2.92896 ถูกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เปลี่ยน n เป็น 2 แล้วกัน 2 ก็คืออะไรฮะ ก็คือ 1 บวกด้วย1ส่วน2 1บวก1ส่วน2ก็คือ1.5 1.5 ใช่ไหมครับ ไหนลองดูมันจะได้ 1.5 หรือเปล่า ได้ 1.5 เนาะ ถ้าผมให้ n เป็น 3 ล่ะ 1บวกด้วย 0.5 ใช่ไหม 0.5 บวกด้วยเท่าไหร่1ส่วน3ก็ 0.33 เป็นเท่าไหร่ เป็น 1.38 1.83 เป็น 1.83 เนาะ ไหนลองรันดูว่าใช่ 1.83 หรือเปล่า โอเค เป็น 1.83 นะครับ ข้อนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ <laughs> ข้อนี้จะง่ายนิดนึง ไม่มีความซับซ้อนอะไรนะครับ โอเค โจทย์นี้ก็จบเท่านี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ต่อไปกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง โจทย์นี้ก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ